สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
ครับ Official
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะนี่ผม XyCloneZ เองนะครับวันนี้ก็จะมาแกล้งเพื่อนกันอีกแล้วนะครับผมเป็น EP ที่2คล้ายๆ EP 2แล้วกันนะครับวิธีการแกล้งเราก็จะคล้ายเหมือนเก่าแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่คล้ายอย่างนี้ครับเพราะว่าวันนี้เราจะแปลงร่างเขาก่อนเนี่ยเราแปลงร่างเป็น skin ใช่ไหมครับอ่ะกระจอกกันไปตอนนี้เราอาจจะเป็นร่างเป็นบล็อกเลยทุกคนครับเราจะเป็นบล็อกจริงๆเลยนะฮะจะเป็นบล็อกทุกอย่างมันจะเป็นบล็อกหญ้าบล็อกดินบล็อกนู่นบล็อกนี่มีหมดเลยนั่นเองนะครับเราทำการแปลงร่างนะฮะแล้วก็วันนี้อยู่ใน map ของ parkour นั่นเองนะฮะก็คือตอนนี้เคียวยาเขาน่าจะอัดคลิป parkour เล่นนะครับผมก็เลยทำการแกล้งเขาแล้วกันนะฮะใน map แบบนี้บอกเลยว่ามีหลายด่านมากเลยนะครับมีหลายบล็อกแน่นอนนะฮะทุกคนก็ใครชอบคลิปแกล้งขอคนละ1ไลค์1กดไลค์คนละไลค์คนละใครที่ยังไม่กดติดตามอยู่กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็คราวหน้าเนี่ยทุกคนอยากให้ผมแกล้งเป็นอะไรหรือว่ามีวิธีการแกล้งยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเลยนะครับเพราะว่าจะแบบทุกคนจะได้มีส่วนหนึ่งในการร่วมขบวนการในการแกล้งในวันนี้เองครับขอคนละ1ไลค์กดติดตามเลยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะโอเคเราไปแกล้งกันดีกว่าทุกคน let's go มาครับทุกคนครับตอนนี้ผมได้ทำการแปลงร่างเป็นบันไดนะทุกคนครับ
สวัสดีครับผมเฮียคุงจะเล่นไมครับปลากลัวใน map
เฮ้ยโอเค
อะไรวะ
นี่เขาเปิดคลิปแล้ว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 เฮ้ยเขามองบน
ฝนตกด้วยแหละ ใน map Tree House
เขามองบนเขามองบนเขามองบน
Tree House ทุกคนมาเป็น Tree House หรอปลากลัวใช่ไหม
ยิงไปหนึ่งที
เฮ้ย
<laughs> งง
ฝนตกตามอีกเหรอวะ
ทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการแปลงร่างเป็นบันไดนะฮะทุกคนเขาน่าจะมองไม่เห็นผมนะฮะ
เสียงพึ่งเสียงพึ่ง แล้วเข้าบ้านทุกคนปลากลัวมันจะต้องแบบหาที่ขึ้นปะวะเอาวะทุกคนผมว่า
คือผมจะเนียนมาก เนี่ยทุกคนครับตอนนี้เคยาเขาได้ทำการเข้าไปข้างในแล้วทุกคนครับเขาจะหาคือด่านนี้เป็นด่าน parkour ที่ต้องหาแบบว่าพวกภารกิจนะฮะในการทำนะครับผมโอเคทุกคนครับ
เราฝนหยุดตกละ อุ้ยติดแล้ววะ มันติดอะมันขึ้นไปไม่ได้งั้นเราก็ต้องหาทางอื่นดูวะ จากอะไรแค่ปลากลัวด่านง่ายๆ
เดี๋ยวผมทำการเนียนเป็นบล็อกอะไรต่อตอนนี้เขากำลังเนียนโอเคผมต้องเนียนเป็นบล็อกเฮ้ยเขากำลังเนียนคนนึง
นี่มันอะไรอะรู้ละ แล้วก็เอานี่ที่กระโดดโอ้ผมเห็นภาพผมชัยชนะแล้ว
โอเคทุกคนครับบล็อกอะไรเดี๋ยวผมอ่านชื่อบล็อกก่อน
ง่ายเกินยังไงวะ
ผมต้องเปลี่ยนเป็นบล็อกโอ๊กนะทุกคนเป็นไม้โอ๊กนะฮะโอเค
เอ๊ะ อย่างงี้ปะ
ทำการแปลงร่างเป็นไม้โอ๊กก่อนเลยผมต้อง
โอ้
edit แล้วก็
มันง่ายเป้าโหลแอดมิน
search บล็อกเป็นโอ๊กครับทุกคนโอ๊กครับนี่ครับเขาจะกลายเป็นไม้โอ๊กแล้วก็แปลงร่างนะทุกคน
นี่ไงโถ ไงต่อวะ
โอเคไปนึงอุ้ยไม้ไม่เขียวไปทุกคนแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะฮะโอเค
เดี๋ยวนะ โอ้ genius
เราไปอยู่ตรงนู้นเราไปอยู่ตรงนู้นเราไปอยู่นู้นโอเคเราอยู่อย่างนี้เราอยู่อย่างนี้เราอยู่แบบเนียนๆทุกคนเราอยู่เนียนๆนี่ตอนนี้เราเป็นบล็อกเนียนๆนะทุกคน
สรุปจะไปคิวไง ในกล่องเป็นอะไรไม่ แล้วต้องขึ้นต่อไปทางไหนวะ
บล็อกเนียนบล็อกเนียน
ฮึบทางไหนแน่นอนเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เอ้ยมีการแอบดูมีการแอบดู
อะไรวะ
งงดิทุกคนครับ
มันมีทะลุตรงนี้ได้ไง
ผมบอกเลยทุกคนจริงถ้าแบบไม่มีใครสังเกตคือมันจะมองไม่เห็นจริงทุกคนครับ
ไม่มีอะไรหรอวะไปก็ผมว่าต้องไปทางนี้ไป
เนียนมากผมเนียนมากถือธนูก็ไม่เห็นนะถือธนูก็ไม่เห็นโอเคทุกคนครับเราจะเป็นบล็อกบิกนะทุกคนเอ้ยเขากำลังสงสัยอุ้ยจะแปลงร่างตอนนี้ไม่ได้เขากำลังสงสัยเขากำลัง
นี่โอ้โห เฮ้ยเสียงอะไรอะใคร แกอยู่ใคร แกอยู่ไหน
หวัดดีนี่ผมเปลี่ยนชื่อทุกคนครับฉันคือผี
เฮ้ย ฉันคือผีเฮ้ยคนบ้าเนี่ยบอกตัวเองเป็นผีวะเอาตีผี
ฉัน จะหลอกแก ฉันจะหลอกแก
ได้หลอกแกโอ้เราโดนคนคนหนึ่งหลอกมา 7ปีแล้วดิ
มาดูเอ้ยก็อยู่บนดูด้วยครับอยู่บนก็อยู่บน อยู่บนก็อยู่บน
นายยังหลอกเราอีกเหรออุ้ย
ไอ้งง
ขอโทษมาเล่นมุมนี้ก็ได้
โดนซาโดนซาโดนซา
อะไรวะแกเป็นใครแกอยู่ไหน
พูดมากนี่โดนซาโดนซาพูดมาก
โดนเฮ้ยโอเคโทษ
เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ก็มองไม่เห็นเนียนอยู่เนียนอยู่ก็เนียนอยู่
อ๋อตรงนั้นมันคือทางผ่านทุกคนเราผ่านแล้ววะ โหง่ายเกิน
อ๋อเขา
นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันก็จะผ่านด่านนี้ไงล่ะ
จะโดดตรงนี้นะฮะ เฮ้ยรอเขาโดดรอเขาโดด
ไปก่อนละเจอกัน
จะโดดอ๋อเขาจะโดดบล็อกสลามทุกคนเพื่อขึ้นไปด่านนั้นเห็นไหม
อะไรวะ ผีจริงวะทุกคนผมไม่เห็นมันว่ะ
ผมหลอก เขาอยู่โอเคทุกคนครับเราจะเปลี่ยนบล็อกเป็นบล็อกคอทุกคนครับนี่นะเอ้ยไม่ได้ผมกดผิด
มันคือใครวะ มันผีชื่ออะไรฉันไม่รู้ว่าแกเป็นผีจริงหรือผีปลอมแต่อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกอยู่ไหนฉันจะสวดส่งแกไปลงนรก
ผมกำลังโลภ อันนึง คอ เนี่ยแล้วก็แปลงร่างทุกคนครับรีบแปลงร่างเอ้ยไม่ได้เขาเห็นเอ้ยเขาเห็นแล้ว
ไอ้ผีที่ใส่ไม่ดี บอกมาได้ทุกคนมันคือผีเหรอ
ปืนด้วยครับเราอยู่ตรงนี้เราอยู่อย่างนี้นี่วะเอ้ย
มันผีจริงเหรอ
นี่ทุกคนครับเราอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องโดดมาตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่
โดดพลาดนี่โอ้ย มือสั่นทุกคนผมมือสั่น
เดี๋ยวเขาต้องโดดผ่านมาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำการตบเขาตรงนี้แล้วกันนี่ตอนนี้เรากำลังเนียนอยู่ทุกคนครับ
มันผีเหรอ ผีบล็อกอะนะ หรือมาสิ่งบล็อกวะ
เรากำลังเป็นบล็อกคอแบบเนียนๆทุกคนครับโอเคเดี๋ยวรอเข้ามาแล้วกันนะฮะ
แล้วมัน ผีมันต้องสิ่งมีชีวิตไม่หรอวะหรือบล็อกคือสิ่งมีชีวิตวะ
รอเข้ามา นี่รอเข้ามานี่ตรงนี้ก็เนียนนี่หว่าเนี่ยทุกคนเห็นว่าเนียนว่าเนียนว่าทุก
สรุปว่ามันเป็นผีปะวะ เออ มันไปหาทุกคนตอนนี้คือผ่านด่านต่อไปได้เลยสบายสบายโดนหลอก
คนคิดว่าเนียนไหมอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะทุกคนเห็นว่าเนี่ยผมกำลังโดดอยู่ทุกคนเห็นว่านี่
ไปทุกคนไปด่านต่อไปกัน
ครับเดี๋ยวเขาจะโดดมาตรงนี้เขาจะมองไม่เห็นผมนะนี่โดดโคตรเนียนโดดโคตรเนียนมาแล้ว
Let's go Hey yo what the fuck อะไรวะ
โอเคทุกคนครับเห็นไหมทุกคนเขาโดดไปแล้วเขาโดดไปแล้วเขาโดดไปแล้วโอเคเขาโดดไปแล้วเขาโดดไปแล้วต่อไปต้องเป็นอะไรทุกคนเดี๋ยวดูอ่ะผมต้องลงตามไปดูด้วยนะทุกคน ocean ใช่ไหม ocean เหรอผมต้องแปลงร่างเป็นบล็อก ocean ใช่ไหม ocean โอเขียนไงโอ้ยทุกคน ocean เขียนไงวะบล็อก
ฮึบโอเคเราผ่านแล้วทุกคนโอ้ด่านสองไปแล้วตีอะไร Ocean Monument ไม่หรอกอ่านไม่เอาไม่อ่านหมด ไป อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยมีหน้า guardian ข้างหน้าด้วยแล้วด่านนี้ต้องทำไงวะโอ้หน้า
ocean เขียนไงอ่ะ
guardian เต็มเลย
ocean เอ้ยเขียนไงวะทุกคนบล็อกอ่ะเดี๋ยวนึง
นี่ไงนี่ไงโหแล้วหน้า guardian อะไรวะเนี่ย
ผมต้องลงไปเอ้ยผมติดอะไรวะหัวเต็มเลยอ่ะแป๊บนึงนะ ต้องลงไปเอ้ยผมโดนหลอก
เฮ้ย บังเหรอ
โอเคอ๋อต้อง P E P R
เฮ้ยบังตามองไม่เห็น
มันผมโดนบล็อกบังตาทุกคนครับ P R นี่ต้องไปอย่างงี้ต้องไปอย่างงี้
เฮ้ย โอ้โอ้ล่วงอะไรวะ
แล้วก็ไปล่าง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 แล้ว
โอ้ยบังตาบังตาเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปล่างแล้วทุกคนครับเราต้องเฮ้ย
อุ้ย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 ผมอยากต่อยผีทุกคนไปเราจะต่อยหน้าผีโอ้ยว่าแต่ไอ้การเดียนมันอยู่ไม่อยู่เลย
เนี่ยผมไปเชื่อ
โอ้ย
ผมไปเชื่อ
ปึ๊บ
PR มันต้องมีบล็อกเนี่ยนี้บล็อกนี้น่าจะเนียนมากบล็อกนี้เนียนมากผมบอกเลย
ปึ๊บ ง่ายว่ะ ง่ายก็แย่ละ
บล็อกนี้โคตรเนียนบล็อกนี้โคตรเนียนนี่
โอ้ย กูว่าแปลกๆอะกูว่าผีแกล้งกูแน่ทำให้โดดไม่ติดเนี่ยใช่เลย
บล็อกนี้โคตรเนียนบล็อกเอ้ยเดี๋ยวจะไม่ได้แกล้งเลย
กูว่าลูกค้าผีก่อนผีนั่นเว้ย
ไม่เกี่ยวแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวผมทำให้บล็อกเนียนบล็อกโคตรเนียนไม่เนียนยังไงล่ะยังไงล่ะผ่านเป้าผ่านเป้าผ่านเป้า
หรือกูกะวะ ไงล่ะผ่านเปล่า
ผ่านเป้าโดนดิโดนดิ
ไม่ผ่าน เฮ้ยแค่โดนธรรมดาก็ไม่ผ่านอยู่แล้วแกล้งหรอเฮ้ยอยู่ไหนวะ
แล้วผมก็เนียนไปดึงทำให้ตัวเนียนกันเนียน
มาดิ โอ๊ยมันบังตามองไม่เห็น
ทำให้ตัวเองเนียนกันทำให้ตัวเองเนียนกันเหมือนบล็อกด่านนี้มันทำให้บังตาทุกคนครับอันนี้เรื่องจริงเลย
มันยากจังอะทุกคน
นี่ ยิงดิเอ้ยผมต้องใช้ปืนนี่แหละทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ผีรอก่อนเดี๋ยวไปต่อยหน้าให้
ใช้ปืนใช้ปืนใช้ปืน
รอโอ้ยแม่พังเลยนายรู้ไหมพังอะพังไงอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวบอก
กระจอกกระจอก กระจอกกระจอกกระจอก โอเคทุกคนครับนี่ให้บล็อกมาหน่อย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 เฮ้ย
โดนแน่โดนแน่ ผ่านแล้วผ่านโอ้ข้าหมดเหรอทำหล่อดิโอ้
เฮ้ย มันโกงมันโกง
แหม
มันโกงทุกคนครับมันโกง
เจ้าผีแกทำให้ฉันผ่านง่ายขึ้นขอบคุณนะ
มันโกงเหรอ
โดดตรงนี้
เดี๋ยวครับทุกคนครับผมรอเกี่ยวรอเกี่ยวรอเกี่ยวเข้ามานึง
ฮึบ ฮึบ
ผมรอ
ฮึบโอ้ easy ว่ะนายว้า อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
โกนักก็ โกนักก็โดนซะโดนโกนักก็โดนโกงเหรอโกงเหรอโกงเหรอเว้ย
อะไรวะ เดี๋ยวก็ขุด เฮ้ยเขาเรียกว่าโกงเขาเรียกว่า
เราจะโกงอะทุกคนโอเคให้เขาผ่านแล้วกันให้เขาผ่านให้เขาผ่านให้เขาผ่านโอเคเดี๋ยวเราไปรอด่านต่อไปแล้วกันทุกคนเอ้ยต่อไปเป็นบล็อกทราย
ใช้สมองไง นี่ไง ในที่สุดเราก็โกงได้จนฉลาดเราที่ชำนาญจริง
นี่เขาเนียน เราเนียนกันเราเนียนเออโหโกงจนเก่งอันนี้ก็ไม่เอานะเฮ้ยทุกคนครับเอ้ยโคตรเนียนอุ้ยเขามาพอดีเลยทุกคน
โอ้โห ด่านนี้มันยังไงวะ
เฮ้ยเขามาพอดีเขามาพอดีเขามาพอดี
อะไร อ๋อกระบองเพชรใช่ไหมผี มาดิ
คือฉันไม่ได้เป็นผีกระบองเพชรเว้ยผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
มาดิ คน นิ่งว่ะว่าไม่ใช่ ว่าไม่ใช่ตัวนี้อุ้ยอะไร
ผิดแล้วเอ้ ย
ไหนดูเหรอ อุ้ย ผิดแล้วอุ้ย
ไปแล้ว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 โอเคทุกคนครับต่อไปเราจะเป็นบล็อกแคคตัสนะทุกคนครับบล็อกแคคตัสไปหนึ่ง
ว่าอยู่เมื่อกี้ลูกบอลอะไร เจอหน้านะ
บล็อกแค
จำไว้ฉันจำหน้าแกไว้
คตัสเขียนไงวะ แคคตัสแคคตัสแคคตัสเขียนไงวะทุกคนกระบองเพชรเขียนไงนะผมเขียนเป็นว่ะทุกคน
อีผี ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ยหลวก
โอ้โหเรียนกี่มันน้อยดิ
อันนี้ผีแกล้งเราหรือเราโดนกากก็ด้วย
ตอนเรียนไม่จำโอเคทุกคนอ๋อ C A C
เฮ้ย
เขายังไม่เขาจะไม่เห็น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 
ฮึบบล็อกมันกากโดน ก็ว่าอยู่ทำไมเปลี่ยนบล็อกไอ้นี่ ไอ้ผี
เขาเห็นได้ไงวะ
ไอ้ฉันท่องนโมสามจบนะ
เขาเห็นได้ไงวะทุกคนครับเราต้องเอาระเบิดทุกคนครับบอมมีบอมไหม
ถึงจะท่องไม่เป็นก็เถอะ ฮึบฮึบนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราต้อง เขาท่องไปทุกคนครับเดี๋ยวเราจะหาอะไรแกล้งเขาเดี๋ยวทุกคนครับหาระเบิดหาระเบิด
นโมตัสสะ ว่ะ นี่คน
มันต้องมีระเบิดที่แกล้งได้เดี๋ยววะหาก่อนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่สองอันเลยสองอันเลย
ฮึบฮึบ โอ้ด่านนี้ก็ไม่ยากเหมือนด่านที่แล้วนี่ว่าอันนี้ยังยากกว่าเลยว้าย ว้าวโอ้ชิต เราหาที่กระบังทุกคนหาที่กระบังที่กระบังเรียบร้อย
โดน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  โอ้ยเขามีที่กำบังว่ะทุกคนเอ้ยจังหวะนี้แหละที่กำบังเขา
จะไม่ได้หรอก แต่เปล่าแกมันกระจอกเจ้าผี
นี่แหละจังหวะนี้แหละ นี่จังหวะนี้แหละ
ที่เป็นผียุคสมัยใหม่แล้วเฟี้ยวมากมั้ง
ทำบังไว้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 
ถือระเบิดหรอ
ทำตัวเนี่ยครับทุกคนไม่ต้องเนียนมากหรอกทุกคนนี่ไม่จ่อไม่รู้หรอก
นี่ ไม่ว่าแกก่อกวนฉันมากแค่ไหนฉันก็จะพังผ่านด่านนี้ไปให้ได้
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าโอเคให้ผ่านไปให้ผ่านไป
เพราะนี่คือคำปฏิญาณของฉัน วิ่ง ว้าย
กากจัง
นะโมตัสสะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กากจังกาก กากจังกากจังกากจัง
โดนแน่โดนแน่คอยดูคอยดู
ตอนนี้เรากำลังเนียนไปบล็อกกระบองเพชรทุกคนครับ
ฉันจะสวดส่งแกกลับไปไปที่แกควรอยู่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาดิเอาดิลงมาตายนะลงมาตายนะทุกคนนี่เด้งเด้งเด้งไปเลยเด้งไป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 
นะโมตัสสะยา อุ้ยจะตายแล้ว เฮ้ยนายหาตรงนั้นแกเหรอเราแนะนำได้นะ
เด้งไปเด้งไป ขาดหน่อยน้อง
เราแนะนำคนเป็นตัวตามทนายได้นะ What the fuck ไอ้โย่มันกระบองเพชรมาปาเบ็ดออกมาได้เลยเหรอ
นิดหน่อยเปล่าวะนิดหน่อยเปล่าวะครับต่อไปครับ snow เป็น
เจ๋งว่ะผี มาทุกคนผ่านละ
snow เนียนเนียนกันเนีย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 นทันเนียนทันเนียนทันเนียนทัน
ไป The Snow จริง Snow อ่ะไม่ใช่ The จริง Snow หรออุ้ยด่านนี้เขามีกับดักแล้วล่ะทุกคนเราถ้าเราเดินผ่านไปจะปาใช่ไหมเฮ้ย
เนียนทันเนียนทัน
เฮ้ยเดินเฮ้ยโหเขาเรียกว่าระบบดีด้วยเฮ้ยมันต้องค่อยๆไปเฮ้ยหยุดหยุดพอหยุดเราจะไปไหมไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษโทษโทษระบบมันยิงทะลุได้ด้วยเหรอเฮ้ย มันคือผีแน่เลยทุกคนผมว่าใช่
เดี๋ยวนะครับตอนผมว่าผมจะเป็น snow golem นะทุกคน snowman
ฉันรู้แล้วว่าแกสามารถแปลงร่างเป็นพวกบล็อกต่างๆได้สินะ
snowman นี่ทุกคนครับ snowman นี่ นี่เราเป็น snowman ทุกคนครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เป็น snowman เราได้เป็น snowman
เฮ้ยโดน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  เฮ้ย
snowman เราจะใช้ดาบทุกคนครับ
เฮ้ยวายวายวายตัววาย ไอ้เจ้าโดถ้ามันโดนถูกอย่างเอาดีดีดิหลบหลบเราก็ให้จุกจุกจุกโดนจุกจุก
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ฉันจะสาบแช่งขี้สาบ
เกียร์ยาโคตรกากเลยทุกคน
ไอ้ผีชั่ว
เราจะเป็นบล็อก snow ทุกคนครับบล็อก
ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร
snow บล็อก snow ไปหนึ่งนะแล้วก็เราจะเปลี่ยนเป็นบล็อกไอซ์น้ำแข็งนะทุกคน
แกมันเก่งที่ไหน ฉันจะฆ่า
ไอ นี่น้ำแข็งน้ำแข็งนี่ทุกคน
ไปทุกคน
บล็อกน้ำแข็ง
แต่นี่ไม่ยากเท่าไหร่แบบเรามองก็รู้แล้วต้องไปยังไง
โคตรเนียนโคตรเนียนแต่อาจจะไม่เนียนมากเท่าไหร่แต่ก็เนียนอยู่นะ
ว้ายตก
แล้วก็เนียนแล้วก็เนียนแล้วก็เนียนเฮ้ยเป็นบล็อก snow ตรงนี้น่าจะเนียนกว่าทุกคนถ้า
เดี๋ยวตกทุกคนเดี๋ยวเราจะแกล้งผี
snow น่าเนียนกว่าไปนึง
เราจะแกล้งโดดไปแล้ว
เป็นบล็อก snow บล็อก snow น่าเนียนสุดบล็อก snow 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 เนี่ยบล็อก
ไปห้องไปทุกคนตอนนี้เพื่อ
snow เนียนตรงนี้เนียนมากเนียนมาก
อันนี้ต่อเลยปะ
ผมโคตรเนียนบอกเลยไปนึงไปขวานิดนึง
ยังไงวะ อ๋อสโนว์
เนียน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 
ฮึบ โอ้ง่ายเหรอ
เฮ้ยเขาโดดผ่านเขาโดดผ่านไปทุกคนเฮ้ยเขาโดดผ่านเลยว่ะตอนนี้เขาโดดผ่านว่ะ
ไป ปึ๊บ
เกี่ยวโอ้ยเกี่ยวไม่ทันโอเคทุกคนครับเฮ้ยเราไปรอด่านต่อไปเฮ้ยด่านต่อไปเป็นเกี่ยวกับ
โอ้ด่านนี้มันง่ายเกินไปไหมผีแกล้งได้แค่นี้ยังหรอขอแบบผ่านแบบแกล้งไม่ผ่านเลยนะปะ
เหมือนเป็นบล็อก iron ได้บล็อก iron บล็อก iron รอให้เขาผ่านไปเลยเขาผ่านไปเลย
ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าทำเลย
ให้ตายใจก่อนให้ตายใจก่อนโอเคบล็อกเหล็กโอเคแล้วก็บล็อกหนึ่งแล้วก็เนียนแล้วก็เนียนแล้วก็เนียนตรงนี้เอ้ยตรงนี้มีทางด้วยเหรอ
เอาอย่างเงี้ย อ๋อ คือแบบ อ้าวชิบหายละ
เนี่ย
<laughs>
โอเค
นี่มันไม่ได้แกล้งนะนี่กูโง่ my god
เดี๋ยว รอเข้ามารอเข้ามามาทุกคนครับ
ไปทุกคนเราไปด่านต่อไปกันเลย let's go
เขียมาแล้วเขียมาแล้ว เขียมาแล้วเขียมาแล้วเขียมาแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมขอเปลี่ยนร่างเป็นกระจกแล้วกันทุกคน
มา อะไรคุกกี้เหรอหุ้ยอร่อย
เฮ้ย
งำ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 
ไง
คุกกี้เหรอมีคุกกี้อุ้ย
เอ้ยงงดิ
ไม่หยุดใช่ไหม
เฮ้ยกระจกเนียนมากทุกคนกระจกเนียนจริงกระจกเนียนจริงกระจกเนียนจริง
คิดว่ามีธนูแล้วเก่งมากมั้ง เดี๋ยวเจออาคมเดี๋ยวเจออาคม
กระจกเนียนจริงกระจกเนียนจริงเดี๋ยวผมต้องเป็นบล็อกไม้ทุกคนนะบล็อกไม้ไปหนึ่งนะอะไรนะ
ปึ๊บโอ้ easy มองยังไงก็รู้
birch ใช่ไหม birch เหมือนหาก่อนหาบล็อกก่อนบล็อก
ไปต่อวะ
birch ใช่ไหมโอเค BIRC นี่ไปหนึ่ง
นี่เหรอ
จังหวะดีๆแล้วก็แปลงร่างแล้วก็แปลงร่างแล้วก็ไปเนียนไปเนียนเนียนว่า
ปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำตัวเนียนไว้ทำตัวเนียนไว้แล้วก็ยิงแล้วก็ยิง
เจ้าผี
แล้วก็ยิงแล้วก็ยิง
อยู่ไหนวะ
<laughs> มองไม่เห็นตามจริงเนี่ย
ทุกคนเราต้องสังเกตเว้ยบล็อกที่มันแบบผิดรูปอะ อยู่ฝั่งนี้โดนเราจะไปต่อยหน้าผีอะ <laughs> เจอรอก่อน
จะมาหาผมหมอทุกคนได้เลยจะมาหาผมใช่ไหม
เจอกัน อะไรแหละ เจอกัน ว้าย นี่ไงเจอแล้วคนลุกมาไม่รู้ลุกออกแมปเลย
<laughs> ออกแมปไปเลยเฮ้ยทุกคนครับเราต้องหาต่อไปต้องเป็นกระจกเอาเป็นผมว่าเป็นกระจก
แค่ผิดบล็อกแล้วก็ต่อเหมือนเดิม
yellow แล้วทุกคนครับ yellow นี่กระจก
อีแก แหละมันโกงแกเราใช่ไหมหรอก <laughs> จะไปต่อขึ้นไปเลยกันนะ
เฮ้ยกระจกแปลกๆทำไมตัวนี้สีแปลกสีแปลก
โอ้
เฮ้ยเนียนมันเกรียนมันเกรียนมันเกรียน
หลับ เฮ้ยโถทำไมฉันล่วงไม่ได้หรอ
เดี๋ยวทุกคนมันเกรียนเหรอมันเกรียนเหรอมันเกรียนเหรอเกรียนเหรอเกรียนเหรอ
อย่านะ
เกรียนเหรอ
อย่านะ โอ้โห ทุกคนโอ้โห
เกรียนเหรอเกรียนเหรอเกรียนนักเหรอตายซะกากกากกากนี่ด่าเลยกากเฮ้ยทุกคนครับไป
ไอ้ผีนี่ด่ากากน่าจริงกลับมาเกิดแล้วมาต่อยกันเปล่า
เฮ้ยต่อ เฮ้ยต่อ
โธ่
ผีเนี่ยเขาเกิดกันวะเฮ้ยทุกคนครับ
นี่เราก็แค่ต่อแบบชิวๆต่อ
Nether แหลก Nether แหลกแปลงร่าง Nether แหลกทุกคน
โหแค่นี้ผ่านแล้วทุกคน
แปลงร่าง Nether แหลกเฮ้ยมันโกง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 
เราจะผ่านไป ตามมันไม่ทัน
อย่ามันโกงอย่ามันโกง
หมด เอ้
อย่ามันโกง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 
ย บล็อกต่อ
อย่ามันโกง เนียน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 ก่อนเนียนก่อนทุกคนครับเนียนก่อนเนียนก่อนเอ้ยเนียนตรงนี้ไม่ได้เนียนตรงนี้นี่ตรงนี้เนียน
ไม่ทุกคนเราจะผ่านแบบ เมื่อกี้
โอ้โหโคตรเนียนทุกคนดูดิจริงถ้ามองดีไม่เห็นเลยน่ะ
เราผ่านไม่ได้แบบเราไอ้ไม่ใช่เราไอ้ผีนี่มันตั้งตัว จังหวะนี้ทุกคน
เฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
อ๋อมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างครับทุกคนครับรอเขาขึ้นมานะฮะ
ฮึบ จังหวะนี้แหละ
เราทำการยิง missile ใส่เขาเลยแล้วกันทุกคนครับรอเฮ้ยมันมี item อะไรมันวะว่า
รัวไม่อะไรทุกคน โอ้ shit
item มันเหรอทุกคนครับ
แล้วเราจะกลับผ่าน
item ที่แบบมันเลยอะนะอ๋อเอ้ยเขาอุดโอเคเดี๋ยวอุดให้อุดระวังให้กันนะเดี๋ยวโกงเกินเดี๋ยวโกงเกิน
อ้าวแล้วกูปิดทางตัวเองทำไมวะ เอ้า ผ่านไงอ่ะ
เดี๋ยววางน้ำให้วางน้ำให้
โอ้ยพี่ทำไมบั๊กเลยโอ
เดี๋ยวผีวางน้ำให้ผีวางน้ำให้ผีวางน้ำให้
้
ผีอ่อนให้นะเนี่ย
ผีนี่แต่ไม่ดีทุกคนโอ้โหทุนมาก
เฮ้ยด่าผีที่ไหนไม่ดีโอ้โห โอเคทุกคนครับเราจะเปลี่ยนเหมือนเขาจะรู้บล็อกเราที่บล็อกเราเป็นอะไรนะฮะเราจะเป็น
เราผ่านแล้ว เราค่อย
glowstone glowstone เราจะเปลี่ยนเป็น glowstone ทุกคนครับเราเปลี่ยนเป็น
แล้วเราก็ต่อบล็อก
glowstone แล้วเราก็จะยืนตรงนี้
นี่ไงโอ้ขอบคุณมากผีถ้าไม่มีนายจะผ่านไปได้ไป
นี่นะ
Let's go
อ๋อไปเขาเร็วเลยไปเขาเร็วเลย
ไป
ด่านนี้ไม่มีอะไรให้แปลงเลยทุกคนครับด่านนี้เราจะทำการไอ้ปล่อยเขาผ่านไปด่านนี้ปล่อยเขาผ่านไป
ไปอ่ะ ไปโดน
ทุกคนครับด่านต่อไปนะฮะเราจะเป็นหินนะฮะทุกคน
ด่านนี้น่าจะด่านที่8 แล้วปะมันมีกี่ด่านวะแบบเนี้ย
The Cave The Cave เราจะเป็นหินนะฮะไปหนึ่งโอ้โหหินด่านนี้เนียนมากทุกคนดูดิ
โอ้ยด่านนี้สวยจัง มันสวยมากเลย
ที่เนียนเยอะมากโอ้ยเราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
ถึงมันจะแคบแต่มันก็ไม่ยากนะผมว่า
เนี่ยต้องลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างนะ
ถ้าเล่นคนเดียวแบบชิวๆก็มันก็ไม่ยากแต่ผ่านไงวะตรงนี้
หาจุดเนียนก่อนเอ้ยทุกคนเนียนตรงนี้นะทุกคนครับเขาต้องผ่านมาทางนี้เปล่าวะใช่ปะเขาต้องผ่านมาทางนี้เปล่าวะทุกคนเหมือนจะใช่นะฮะ
ไม่ถึงเว้ยเจ๋ง
ใช่ปะใช่ปะใช่ป่าวะเอ้ยเหมือนเอ้ยใช่ใช่ใช่ไปเนียนก่อนเนียนก่อนเลย
เฮ้ยที่เราเจอที่สบาย
นี่เขาต้องผ่านมาทางนี้เขาต้องผ่านมาทางนี้เขาต้องผ่านมาทางนี้เออแล้วก็
ลงมาแล้วก็โดดอุ้ยเขา
โอ้มา
What the
โคตรเนียนทุกคนเนียนมากเนียนมากไปดึงเฮ้ยแล้วก็
กระบะ เหรอ เอ้า
เดี๋ยวเขาจะมาเขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปดึงโอเคโอเค
ผ่านไปรูเลย ไปเลยพี่อ้น ผ่านไหนวะ
ไปล่างแปลงร่างก่อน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 โอเคแปลงร่างก่อนโคตรเนียนผมบอกเลยโคตรเนียนเขาจะมองไม่เห็นเรานะฮะทุกคนแล้วก็เราจะทำงานตรงนี้
เอาแล้วก็ออกมาข้างนอกดิเอาแล้วทางผ่านคือทางไหน ตรงนี้เหรอ โอ้นี่ไงทางผ่านทุกคน เราแค่ผ่านชิวๆว่าทุกคนเราต้องรีบเราต้องรีบ
แทนที่จะวางบล็อกก่อนแทนที่จะวางบล็อกอุดก่อนโถ่เอ้ยไม่อุดก่อนหรอไม่อุดก่อนหรอไม่อุดก่อนหรอโอเคเราอุดให้แล้วกันนะฮะเราอุดให้แล้วกันนะฮะเขากำลังมาเขากำลังมาเขากำลังมา
เราจะผ่านยังไง วันนี้อุดโอ้ยเจ้า
เขามองหาผมไม่เห็นว่าเขากากมากเลยเนี่ยทุกคนครับนี่ครับทุกคนครับต่อไปนะฮะ
เก โอ้โหทุกคนผมว่าผมเล่นมาสักพักแล้วเจ้าผีมันหายไปสักพักแล้วเพราะว่าผมมันคงออกไปแล้วแหละ
ทุกคนต่อไปเราจะเป็นบล็อกสลามเฮ้ยคนเนียนอ่ะทุกคนก็เนียนอยู่นะบล็อกสลามก็เนียนอยู่นะเนียนอยู่นะ
มันคงกลับไปเกิดใหม่แล้วแหละ รอดเราก็จะ โอ้ตายแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยมันมีปลาอะไรมันมีอะไรที่ยิงเขาได้บ้างวะทุกคนครับนี่เอ้ย
แต่ที่ผมเดาๆคงให้โดดไปเรื่อยแหละสลามมันเลยที่ด่านที่สลามมันก็คงไม่ยากเท่าไหร่แล้วไงวะ
เดี๋ยวต้องเอาเป็น พิษแล้วกันทุกคนครับเป็นพิษแล้วเป็นพิษยิงเป็นพิษ ยิงเป็นพิษยิงเป็นพิษ
เฮ้ยอะไรวะ
โดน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 เฮ้ยเขากำลังหาตัวผมกำลังหาตัวผม
อะไรอะ ผีเราเป็นสลามเหรอโอ้โหแล้วบอสลามอย่างเยอะเลยแล้วโดนไงวะ
งงดิงงดิแล้วก็ยิงแล้วก็ยิง
อุ้ยเจ็บ
แล้วก็ยิงแล้วก็ยิงมันคือพิษจริงไหมเนี่ยเอาไม่ใช่พิษนี่หว่าต้องหา
นี่เหรอ
potion ทุกคน potion นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่
อ๋อไม่ใช่ โดนไงวะ
นี่นี่
เฮ้ยอุ้ยหลบกระสุนหลบกระสุนหลบกระสุน
potion โดนโดนเจ็บ
ฮึบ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 
เจ็บเจ็บ
ฮึบฮึบฮึบไง
เจ็บเจ็บไปดิ
ฮึบไงโหฟ้าไอผีกระจอกจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ด่าผีเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บโดนได้
ด่าผีเหรอ ด่าผีเหรอด่าผีเหรอกระจอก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 
โอ้ ฉันรอสาบแช่ง ฉันจะไว้แกไม่กลับไปผุดไปเกิดเจ้าสลาม
นี่แน่ไปดีกว่าเคยะคุณเล่นบากัวอยู่เหรอ
ฮึบ ใช่อย่าจออยู่เลยโคตรมันโคตรมันโคตรคือไม่รู้ไงผมแชร์จอไม่เหรอ
เอ้ยคุณรู้เปล่าผมรู้ได้ไง ผม จริงอ่ะคุณดูข้างล่างดิ
ล่างอะไรวะ
เยอะเยอะเคยะเยอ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 ะเคยะ
อ๋อไอผีนี่คือแกใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้ว
ไอ้นี้
นี่แน่ฉันน่ะปลอมเป็นผีมาตลอดเลยตั้งแต่แกโดนมาหลายๆด่านนะแต่จริงด้วยแกกำลังจะชนะแล้วมาไหนๆผมก็เป็นผีแล้วผมเป็นผีที่ดีมาแค่มา
โอ้ ออกไป
มาโดดขึ้นไปผ่านไปเฮ้ยผ่านไปผ่านไปเฮ้ยผ่านแล้วเว้ยโอเค
โอ้ ผีดีเลยแกไม่
ผ่านแล้วเว้ย แค่นี้นะก็พาเราฆ่าตายได้นะโอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างสำหรับแกล้งคือยะในวันนี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะคราวหน้าอย่าผมแกล้งอยู่คอมเมนต์แล้วกันนะครับ
เพื่ออะไรวะ ไอ้แก
โอเคทุกคนครับเจอกันใหม่กันได้ถือว่าคลิปนี้แค่เอาจริงไหมความเนียนผมมาเต็ม10ไปเท่าไหร่
หัว50เลยแม่งไม่มองไม่เห็นเลย
จริงเหรอเนียนเหรอโอเคทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
เออ <laughs>